จากอิทธิพลของร่องมรสุมส่งผลให้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งครับ บางคนเลือกเดินลุยน้ำขัง เพื่อไปให้ถึงจุดหมายได้ไวขึ้น ซึ่งการเดินลุยน้ำท่วมขังนั้น เสี่ยงรับโรคที่มากับน้ำท่วม2โรคก็คือ โรคไข้ฉี่หนู และโรคเมลิออยด์หรือโรคไข้ดินครับ โรคไข้ฉี่หนูเป็นการติดเชื้อแบคทีเรียที่มีสัตว์เป็นพาหะนำโรค เชื้อโรคจะเข้าสู่ร่างกายทางบาดแผล ผิวหนังที่เปื่อยจากการแช่น้ำนาน การรับประทานอาหารและน้ำที่ปนเปื้อนเชื้อ ส่วนโรคไข้ดินก็เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียเช่นเดียวกับไข้ฉี่หนูครับ ผู้ป่วยมักสัมผัสน้ำและดิน หรือหายใจเอาฝุ่นจากดินที่มีเชื้อโรคไข้ดินเจือปนอยู่เข้าไป อาการของทั้งสองโรคนี้ไม่มีลักษณะเฉพาะ ส่วนใหญ่มักจะเริ่มจากอาการไข้เป็นหลัก ส่วนอาการร่วมอื่นๆมีความหลากหลาย เช่น มีไข้สูง มีฝีบริเวณผิวหนัง ปวดท้อง ปวดเมื่อยตามตัว ปวดข้อปวดกระดูก อาจมีอาการคลื่นไส้อาเจียน ท้องเสีย และตาแดงร่วมด้วยได้ครับการวินิจฉัยโรคต้องอาศัยประวัติจากผู้ป่วย คือมีอาการไข้สูง และมีประวัติการสัมผัสดินหรือน้ำในระยะเวลา 2-3 สัปดาห์ก่อนมีอาการ ทั้งสองโรคนี้สามารถรักษาให้หายขาดได้ด้วยยาปฏิชีวนะที่จำเพาะต่อเชื้อเป็นเวลา 7-14 วัน ร่วมกับการรักษาแบบประคับประคองอื่นๆ อย่างไรก็ดี เมื่อหายจากโรคแล้วก็ยังสามารถกลับมาเป็นซ้ำได้หากสัมผัสกับเชื้อก่อโรคดังนั้นเราจึงควรป้องกันตนเองไม่ให้รับเชื้อโรคจึงจะดีที่สุดครับ การป้องกันทั้งสองโรคนี้ทำได้โดยหลีกเลี่ยงการเดินลุยน้ำขังหรือแช่น้ำเป็นเวลานาน กรณีมีบาดแผลควรปิดด้วยพลาสเตอร์กันน้ำ หมั่นล้างมือล้างเท้าด้วยน้ำสบู่บ่อยๆ หลังสัมผัสดินและน้ำให้อาบน้ำชำระร่างกายด้วยสบู่และน้ำสะอาดทันทีเพื่อป้องกันการติดเชื้อครับ และควรซักเสื้อผ้าที่เปียกชื้นโดยเร็วที่สุด ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้ เพราะอาจเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคได้ นอกจากนี้ให้กินอาหารปรุงสุก ดื่มน้ำสะอาดหรือต้มสุกทุกครั้ง หลีกเลี่ยงการสัมผัสลม ฝุ่น และการตากฝน และหากมีอาการไข้สูงเฉียบพลัน ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามตัว ให้รีบไปพบแพทย์ทันที และแจ้งประวัติการเดินลุยน้ำให้แพทย์ทราบด้วยนะครับ